หูยอย่างเงี้ยแหละที่ต้องการแล้วทุกคนรอชมนะคะว่าจะเป็นไงเดี๋ยวต้อง ชมพู่มาชิม อร่อยใช่ไหม ได้อยู่ค่ะ อย่างแรกก็คือทุบกระเทียม น้ำเปล่าอีกนิดนึงนะคะปรุงรสด้วยน้ำปลานิดนึงเต้าเจี้ยวนะคะแล้วก็น้ำมันหอยซีอิ๊วนิดนึงนะคะเพื่อให้แบบมีกลิ่นหอมๆนัวๆผักบุ้งมันน้อยไปอ่ะขอเพิ่มหน่อยนะจานนี้น่าจะอร่อย นี่นะคะเราจะสังเกตเห็นได้จากน้ำมันร้อนก็คือควันจะขึ้นแล้วก็เราก็จะวัตถุดิบของเรานะคะเทลงไปเลย วัตถุดิบของเราของในเมนูนี้ก็คือปลากระป๋องนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาคือน่ากินมาก พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะเมนูนี้คือผัดผักบุ้งใส่ปลากระป๋องนะคะ น่ากินมากแล้วก็เดี๋ยวจะมารอดูกันว่าใครคือผู้โชคดีที่จะต้องได้กินผัดผักบุ้งปลากระป๋องจานนี้นะคะ เนี่ยผักบุ้งใส่ไปเลยน้ำตาลซีอิ๊วนิดนึงน้ำปลาแบบแค่แบบพอมีกลิ่นน้ำปลานิดหน่อยน้ำมันหอยที่สำคัญที่ต้องใส่เลยคือเต้าเจี้ยวนี่ขอใส่น้ำนิดนึงนะคะ กระทะร้อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ผัดผักบุ้งของเรากันเลยค่ะ แล้วก็ตามด้วยสตอคือแบบ หอมมากใส่แล้วทำให้กลิ่นดูน่ากินกว่าเดิมเยอะฉ่ำน่ากินมาก ผักบุ้งใส่น้ำปลาซีอิ๊วนิดนึงเต้าเจี้ยวนะคะน้ำมันหอยค่ะน้ำทุกคนรอชมนะคะว่าจะเป็นไงเดี๋ยวต้อง เลิศมากเนี่ยแหละที่เราต้องการนะคะภาพที่อยากให้ทุกคนเห็นคือภาพนี้วัตถุดิบลับของเราคือกะปิน่ากินมากคือสีแบบดีสุดๆพร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ ปุ๊บ แล้วก็เราก็จะนำมาใส่กระมังของเรานะคะเพื่อเตรียมให้ทุกอย่างมาอยู่รวมกันแล้วก็ปรุงผักบุ้งก็ไม่หั่นนะคะเน้นใส่แบบนี้เลยนี่น้ำมันหอยน้ำปลานิดนึงแล้วก็ซีอิ๊วค่ะเต้าเจี้ยวคือต้องใส่นะทุกคนจำเป็นมากแล้วก็น้ำตาลนะคะโรยน้ำนิดนึงเพื่อให้แบบมันจะได้ฟูอีกรอบนี้เราจะใส่อันนี้เราดูได้เลยว่าจะเป็นยังไง หูยหูยอย่างเงี้ยแหละที่ต้องการแล้วก็เราจะใส่ปูลงไปเลย นี่ น่ากินมากเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟพร้อมกับข้าวสวยร้อนๆเลยปูมีกี่ตัวคะทุกคนรอดูเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วนะคะทุกคน 4 เมนูลับของเรานะคะ จะคิดว่ากินได้หรือเปล่าแต่พอทำเสร็จแล้วคือน่ากินทุกเมนูเลย เดี๋ยวเราจะมาลองชิมแต่ละเมนูให้ดูว่าแบบอันไหนอร่อยสุด แล้วก็อันไหนกินแล้วแบบรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวถ้าใครเดินผ่านแถวเนี้ยเราจะเรียกเขามาชิมด้วยว่าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมอันแรกคือผัดผักบุ้งปลากระป๋อง น้ำมันเยอะไปนิดนึงนะคะกระทะนี้ เดี๋ยวเราจะกินข้าวกับปลากระป๋องให้ดู อร่อยมาก อันนี้ขอบอกเอาไปทำตามกันด้วย ขอบอกคือที่ทำมาคือตั้งใจทำมากแล้วก็ให้ทุกคนไปทำตามนะคะ เฮ้ยชมพู่มาชิม เพื่อนเดินผ่านมาพอดี
ขออนุญาตนะคะ
อร่อยใช่ไหม
ได้อยู่ค่ะ
อร่อยเห็นไหมทุกคนบอกแล้วว่าที่ทำมาเนี่ยปูมีกี่ขาสรุป มันเป็นผัดผักบุ้งปูเค็มก็เค็มนิดนึง ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวเราจะเรียกคนอื่นมาชิมอีก ผัดผักบุ้งสตอ เชฟบอกว่าน่าจะอร่อย ผัดผักบุ้งสตออ่ะคือสตอมันโดดกว่าผัดผักบุ้งอะค่ะถ้าไม่นัวอันนี้ไม่นัวแต่ขอชิมสตอนะ สตออย่างเดียวอร่อยมาก และสุดท้ายนะคะ เมนูนี้ signature มาก ผัดผักบุ้งใส่กะปิ กัดตอนนี้ไหมคะกลืนไม่ลงอะจะอ้วกจะอ้วก เค็มปีค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ใครที่อยากจะไปทำตาม ขอบอกว่าไม่ต้องใส่น้ำปลาเลยนะ เมนูทุกเมนูเนี่ย ปูเค็มเอยกะปิเอยมันเค็มของตัวมันเองอยู่แล้ว แล้วตอนนี้ขอไปตรวจสุขภาพแป๊บหนึ่งนะ นัดหมอไว้แล้วโทรนัดหมอไว้แล้วขอไปตรวจแป๊บหนึ่งว่าแบบไตยังดีอยู่ไหมเดี๋ยวมานะคะบ๊ายบาย